สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็วันจันทร์นะครับ เราก็มาเจอกันในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ วันนี้เราจะขึ้นหน่วยใหม่นะหน่วยใหม่นี้และก็สาระใหม่ด้วยนะครับ หน่วยที่5นะครับ ว่าเกี่ยวกับ นะที่จริงมันเป็นหน่วยที่1นะครับของ สาระของภูมิศาสตร์นะครับ วันนี้ครูพิมพ์เป็นหน่วยที่5นะครับ วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับภูมิศาสตร์นะครับว่าด้วยเครื่องมือสำรวจโรงเรียนและชุมชนนะครับ จะเห็นว่าโรงเรียนและชุมชนของเรานั้นก็เป็นสถานที่ที่เราอยู่ประจำนะครับเราก็ควรที่จะเรียนรู้เข้าใจสถานที่ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแผนผังแผนภูมินะแผนผังอย่างเดียวพอแผนภูมิไม่ต้องนะฮะ แผนผังนะครับว่าจุดนะสถานที่สำคัญหรือ นะสิ่งสำคัญนะสิ่งของสำคัญมันอยู่ตรงไหนของแผนที่ หรือบริเวณของโรงเรียนหรือของชุมชนเราบ้างนั่นเองนะครับวันนี้เราจะมีเครื่องมือ อะไรบ้างที่จะช่วยให้เราได้รู้นะครับหรือเราสามารถสำรวจแล้วก็มาเขียนว่าลักษณะของเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นแผนผังแผนที่หรือรูปภาพเราสามารถถ่ายภาพอะไรก็ไว้นะครับเพื่อที่จะได้รู้ว่าสิ่งของหรือสถานที่สำคัญของบริเวณโรงเรียนและชุมชนอยู่ตรงไหนนั่นเองนะครับก่อนอื่นนะเรามาทำความเข้าใจกับผลการเรียนรู้นะหรือตัวชี้วัดนั่นเองนะครับตัวชี้วัดเขาบอกว่าสำรวจข้อมูลทางภูมิศาสตร์ในโรงเรียนและชุมชนโดยใช้แผนผังแผนที่และรูปภาพนะครับเพื่อแสดงความสัมพันธ์ของตำแหน่งระยะและทิศทางนะครับ สิ่งเหล่านี้ครับนักเรียนต้องทำอะไรบ้าง 1นักเรียนต้องใช้แผนที่เป็นครับแผนผังเป็นใช้รูปภาพเป็นนะ ก็คือเครื่องมือทางภูมิศาสตร์นั่นเองนะครับ2นักเรียนสามารถใช้แผนที่แผนผังและ นะภาพถ่ายเนี่ยแสดงถึงความสัมพันธ์ตำแหน่งระยะทิศทางได้นะ3ก็นักเรียนสามารถบอกลักษณะสำคัญของชุมชนก็คือเราใช้เครื่องมือทางภูมิศาสตร์แล้วก็สามารถบอกได้ว่าสิ่งของหรือสถานที่สำคัญของชุมชนและโรงเรียนนั้นอยู่ตรงไหนของโรงเรียนของชุมชนบ้างนั่นเองนะครับ อีกตัวหนึ่งครับเขาบอกว่า ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วนักเรียนก็สามารถวาดหรือเขียนแผนผังเพื่อแสดงตำแหน่งที่ตั้งของสถานที่สำคัญในบริเวณโรงเรียนและชุมชนได้นะครับก็คือนักเรียนศึกษาแล้วก็สามารถ ระบุทิศทางตำแหน่งนะตำแหน่งแล้วก็ นะ จุดสถานที่ต่างๆว่าแต่ละจุดนั้นมีความห่างกันเท่าไหร่นะครับโดยกำหนดมาตราส่วนในแผนที่นะครับตามลักษณะของแผนที่ก็คือ มาตราส่วนนะครับนั่นเอง นะ 1. นักเรียนสามารถวาดแผนผังง่ายๆเพื่อแสดงตำแหน่งที่ตั้งของสถานที่สำคัญในโรงเรียนและชุมชนได้ 2. นักเรียนสามารถบอกลักษณะสำคัญที่ตั้งในแผนผังเพื่อแสดงตำแหน่งที่ตั้งของสถานที่สำคัญของโรงเรียนและชุมชนได้สิ่งเหล่านี้ครับคือนักเรียนสามารถวาดเป็นแผนผังเล็กๆที่นักเรียนเข้าใจนะครับตามลักษณะที่นักเรียนได้ดูมาตัวอย่างมาสามารถเขียนแผนผังและระบุตำแหน่งทิศทางแล้วก็ ระยะต่างๆของสถานที่ของสิ่งของได้นั่นเองนะครับ เรามาดูครับความหมายของภูมิศาสตร์ ความหมายของภูมิศาสตร์นั้นก็เป็นสาขาของวิทยาศาสตร์ครับมุ่งเน้นถึงลักษณะ เกี่ยวกับพื้นที่นะภูมิประเทศภูมิอากาศนะประชากรและปรากฏการณ์ของโลกนะครับนี่ภูมิศาสตร์น่ารู้นะครับส่วนใหญ่เราจะเรียนลักษณะหรือการเปลี่ยนแปลงของโลกนั่นเองนะครับหรือ สถานที่ต่างๆสถานที่สำคัญนะครับของประเทศไทยของเราหรือของทวีปของเรานะครับก็มีหลายทวีปนะทวีปก็มีทวีปเอเชียทวีปยุโรปทวีปแอฟริกา อเมริกาเหนืออเมริกาใต้นะ แล้วก็ออสเตรเลียนะครับพวกนี้เป็นทวีปใหญ่ๆนะที่จัดแบ่งออกเป็นทวีปนะครับ เราก็อยู่กับ นะ ยูเรเซียก็คือยุโรปกับเอเชียเนี่ยนะครับพูดลิ้นพันกันเลยเอเชียนะมันจะเป็นพื้นที่เดียวกันนะครับซึ่งมี เทือกเขานะคอเคซัสนะ เป็นเทือกเขานะอยู่ในรัสเซียนะครับเป็นพรมแดนกั้นระหว่างเอเชียกับยุโรปอยู่ เป็นต้นนะครับ มาดูต่อเครื่องมือทางภูมิศาสตร์นะครับเครื่องมือทางภูมิศาสตร์เนี่ยในโลกเราเนี่ยสามารถออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆด้วยกัน1ก็คือเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ประเภทที่ใช้ ที่ให้ข้อมูลนะ ให้ข้อมูลก็คือเป็น เครื่องมือที่มันเป็น ทำมาสำเร็จแล้วเราใช้เครื่องมือพวกนี้มา ศึกษาหาความรู้นั่นเองนะครับอีกประเภทหนึ่งก็คือเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ประเภทใช้หาข้อมูล ใช้หาข้อมูลคือเป็นเครื่องมือครับที่เราใช้หาข้อมูลไม่ว่าจะเป็นเข็มทิศ ที่เราต้องดูทิศนะครับกล้องวัดระยะกล้อง3มิติกล้องมิติแบบพกพาอะไรพวกนี้นะถือว่าเป็น ที่เราต้องนำมาใช้ ในการหาข้อมูลนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ที่ให้ข้อมูลก็พวกลูกโลกแผนที่ข้อมูลสถิตินะกราฟแผนภูมินะครับ แผนภาพภาพถ่ายทางอากาศนะภาพจากดาวเทียมและอินเทอร์เน็ตพวกนี้ให้ข้อมูลนะครับเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ที่ให้หาข้อมูลก็พวกเข็มทิศเครื่องมือวัดพื้นที่เทปวัดระยะ เครื่องย่อขนาดนะครับกล้องวัดระยะกล้อง3มิติหรือเครื่องมือในการวัดลักษณะภูมิอากาศนะครับแบบต่างๆเช่นเทอร์โมมิเตอร์นะ เทอร์โมมิเตอร์ บารอมิเตอร์ และเครื่องวัดน้ำฝนเป็นต้นพวกนี้นะก็คือเราต้องใช้เครื่องมือนี้ในการหาข้อมูลนั่นเองนะครับ ก็สามารถแบ่งออกเป็น2ประเภทแต่เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ที่ใช้ในการสำรวจโรงเรียนและชุมชนที่เราจะเรียนกันใน ชั้นประถมศึกษาปีที่3นั้นเราจะใช้กัน3อย่างด้วยกันอันแรกเลยครับคือแผนผัง แผนผังก็คือสิ่งที่แสดงถึงระยะของสิ่งต่างๆโดยย่อหรือการขยายขนาดนะครับลงบนกระดาษที่มีลักษณะเป็นภาพที่มองจากด้านบน นิยมใช้แสดงบริเวณพื้นที่ที่มีขนาดเล็กไม่ใหญ่มากเช่นบ้านโรงเรียนและชุมชนจะเห็นว่านี่ที่ครูยกตัวอย่างมาให้ก็จะเป็นแผนผังของโรงเรียนนะก็จะเห็นได้ว่าสถานที่โรงเรียนนั้นในบริเวณของโรงเรียนนั้น สถานที่สำคัญหรือสิ่งของอะไรต่างๆที่อยู่ในโรงเรียนนั้นอยู่ในตำแหน่งหรือจุดไหนบ้างนะครับซึ่งเราจะมองเห็นด้านบน เราก็ต้องสังเกตว่าแต่ละตำแหน่งหรือสถานที่นั้นอยู่ในจุดใดของทิศทางใด ซึ่งด้านบนของแผนผังนั้นจะเป็นทิศอะไรครับเสมอเลย ไม่ว่าจะเป็นแผนที่หรือแผนผัง ทิศด้านบนก็คือทิศ เหนือนั่นเอง นะครับส่วนใหญ่คนที่ทำแผนผังแผนที่ด้านบนของแผนที่และแผนผังนั้นจะเป็นทิศเหนือเสมอนะครับ นะ หนึ่งคือแผนผังที่เราจะใช้ในการสำรวจและ ดู นะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนและชุมชนนะ นั่นเองสองครับเป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ที่ใช้ในการสำรวจโรงเรียนและชุมชนของเราประเภทที่2ก็คือแผนที่ แผนที่นี้ มีเยอะแยะมากมายครับแผนที่นั้นแบ่งออกไปเป็นหลายประเภทบ้างนะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่แผนที่ทางกายภาพนะ ที่บ่งบอกภูมิประเทศต่างๆเขตแดนนะเขตปกครองต่างๆของจังหวัดของประเทศนะของทวีป ที่บ่งบอกนะครับแผนที่ก็คือการแสดงถึงลักษณะผิวโลกครับลงบนแผ่นราบก็คือบนกระดาษบน อะไรครับบนฟิล์มหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มัน มาใช้ในการเรียนรู้แผนที่เนี่ยโดยการย่อส่วนครับโดยมีมาตราส่วนที่เป็นจริงนะครับถึงจะเรียกว่าแผนที่ได้แต่ถ้าเรามามั่วซั่วเอาตรงนู้นมาจับว่า1เซนเท่ากับ มาตราส่วนในแผนที่มันมี1ต่อ 1ต่อเท่าไหร่ฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็น หลายๆกิโลนะประมาณ1เซนในแผนที่เท่ากับนะถ้าครูเจอบ่อยๆนะครับ1เซนในแผนที่เท่ากับประมาณ16กิโลเมตร20กิโลเมตรนะเป็นต้นนะครับก็คือเราวัดในแผนที่เนี่ยจาก จังหวัดหนึ่งไปถึงจังหวัดหนึ่งนะเราสามารถบอกระยะห่างของสถานที่นั้นได้ของจังหวัดนั้นได้ว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยในแผนที่เนี่ยอยู่ห่างกันประมาณกี่กิโลเมตรตามมาตราส่วนของแผนที่นั่นเองนะครับ การใช้สัญลักษณ์นะต่างๆในแผนที่นั้นก็บ่งบอกเป็นสถานที่สำคัญของแผนในบริเวณในแผนที่นั้นเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทางอะไรครับแม่น้ำ ที่เป็นสายสีฟ้าๆเขตแบ่งจังหวัดเขตแบ่งประเทศ เขตแบ่งทวีป นะครับแผนทวีปอะไรต่างๆแผนที่จะบอกลักษณะแบบชัดเจนนะครับ ถ้านักเรียนเห็นแผนที่ต่างๆแผนที่เนี่ยมีหลายประเภทไม่ว่าจะเป็น แสดงถึงประชากรแสดงถึงพื้นที่ทางป่าไม้แสดงถึงลักษณะการประกอบอาชีพ นะครับแสดงถึงทุกวันนี้เลยผู้ที่ติดเชื้อโควิด -19 นะเราจะเห็นบ่อยมากเลยพื้นที่แดงพื้นที่ฟ้าอะไรนะ สีส้มบ้างอะไรบ้างเป็นต้นนะครับสิ่งเหล่านี้ครับเขาก็จะใช้แผนที่นี้มาดูสำรวจข้อมูลนั่นเองนะครับ แผนที่จึงต่างจากลูกโลกนะครับและแผนผังนะโดยใช้แผนผังและแผนที่นะ การใช้แผนผังแผนที่นั้น จะแตกต่างกัน นะครับแผนที่เนี่ย มันจะบ่งบอกลักษณะอัตราส่วนที่ชัดเจนนะครับ และสุดท้ายครับเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ที่ใช้ในการสำรวจโรงเรียนและชุมชนคือรูปภาพ ส่วนใหญ่แล้วที่เราจะใช้กันในการสำรวจส่วนใหญ่จะเป็นรูปภาพทางดาวเทียมนะทางอากาศนั่นเอง นะครับที่ยิงมาโป้งหนึ่งนะเราจะเห็นลักษณะภูมิประเทศต่างๆนะครับ ที่เห็นนะที่ ดาวเทียมถ่ายติดนะ ที่เขาบอกว่าอะไรครับกำแพงเมืองจีนที่มองเห็นนะเป็นเส้นเลย ลัดเลาะตามนะเขตแดนของประเทศจีนเนี่ยจะมองเห็นทางนะและนอกจากนั้นนะครับก็ยังถ่ายภาพ พวกลักษณะการทำร้ายป่าไม้นะครับ ตัดไม้ทำลายป่าพวกนี้นะเป็นการถ่ายภาพทางอากาศเพื่อจะดูว่าพื้นที่ทรัพยากรป่าไม้อุทยานเป็นอย่างไร นั่นเองนะครับที่จะใช้ประโยชน์ในรูปภาพ อีกอย่างหนึ่ง ที่เราสำรวจในโรงเรียนและชุมชนของเรารูปภาพก็สำคัญเหมือนกันครับรูปภาพเราก็ถ่ายมาว่าจุดหรือสถานที่สำคัญนั้นอยู่จุดไหนมันก็สามารถบ่งบอกได้นะครับมาดูความหมายครับเป็นรูปภาพแสดงภูมิประเทศครับที่ปรากฏอยู่พื้นโลกนะ ถ่ายโดยใช้กล้อง ถ่ายรูปเนี่ยติดไว้กับเครื่องบินบ้างนะหรือหน่วยงานที่จะทำรูปภาพทางอากาศเช่นกรมแผนที่ทหารกระทรวงกลาโหมนะเขตปกครองนะครับกลาโหมส่วนใหญ่ก็เป็นการปกครองนะครับ การนำไปใช้ประโยชน์นะก็มีด้วยกัน3ด้านด้วยกัน ทำให้ทราบถึงการเปลี่ยนแปลงลักษณะทางกายภาพของพื้นที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการทำลายป่าไม้นะหรือการลุกล้ำนะพื้นที่ทางการเกษตร ทางป่าไม้ก็ตามหรือการอะไรครับ การลุกล้ำพื้นที่หวงห้ามอุทยานอะไรนี่เป็นต้นนะครับ 2 วางแผนการพัฒนาการใช้ที่ดินจะเห็นว่าพื้นที่โอ้โหเยอะแยะมากมายแต่ละประเทศในการใช้ประโยชน์บางที่ก็ไม่เกิดประโยชน์นะเราก็นะรัฐบาลเนี่ยก็มีแนวทางที่จะนำพื้นที่เปล่าประโยชน์เนี่ยมาใช้ประโยชน์ในการทำมาหากินของคนที่ไม่มีที่ดินทำมาหากินเป็นต้นนี่มาใช้พัฒนาส่วนนี้ 3. การรักพื้นที่ป่าไม้จะเห็นว่าป่าไม้โดนทำลายทุกวันฮะ นะ เพราะอะไรเพราะเราเห็นต้นไม้ที่ตัดออกมาทุกวันลักลอบขนป่าไม้ อะไรทุกวันนี้ก็ต้นอะไรฮะพยุงใช่ไหมพยุงนี่จะเป็นต้นไม้ที่มีลักษณะลวดลายที่สวยนะ ตัดมาออกมายิ่งต้นใหญ่ยิ่งแพงนะขายละ โลนี่หลายร้อยเลยนะครับจะเห็นว่าอุทยานป่าไม้เนี่ยจับไม้พยุงกันเยอะแยะมากมายในแต่ละปีนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีเล็ดลอดเยอะแยะมากมายนะครับประเทศไทยนี่ก็จะ อะไรครับจับ นำเข้าเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยตัดกันเกือบหมดแล้วประเทศที่มีมากที่สุดทรัพยากรก็ประเทศพม่าประเทศลาว พวกนี้ยังทรัพยากรยังอุดมสมบูรณ์อยู่แต่ทุกวันนี้ก็เริ่มให้ต่างประเทศเนี่ยเข้าไปลงทุนในประเทศของตัวเองแล้วก็เลยทำให้ป่าไม้เนี่ยมันเริ่มลดน้อยลงเช่นเดียวกับประเทศไทยครับแต่ก่อนนี้โหป่าดงดิบของประเทศไทยเยอะมากนะยิ่งดงพญาเย็นเนี่ยนะ โหคนเข้าไปจะไปอีสานได้เนี่ยโหสมัยก่อนนี้เดินทางลำบากครับทุกวันนี้โหแป๊บเดียวทำถนนข้าม ภูเขาไปแล้วนะ เป็นต้นนะครับสิ่งเหล่านี้ครับใช้รูปภาพในการพัฒนาพื้นที่พัฒนาในการอนุรักษ์นะ อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายจะเห็นได้ว่าเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ที่ครูพูดไป 1 แผนผัง 2 แผนที่ 3 รูปภาพเราสามารถมาใช้ในการสำรวจโรงเรียนและชุมชนของเราได้ อันแรกเลยครับการหาข้อมูลลักษณะ โรงเรียนและชุมชนง่ายๆเราเข้าไปดูอะไรฮะ เปิดคอมครับหรือเปิดโทรศัพท์เข้าไปทางอินเทอร์เน็ตครับพิมพ์โรงเรียนชื่อโรงเรียนเราชื่อชุมชนเรา มันก็จะมีลักษณะ รูปภาพแผ่นรูปภาพที่ นะดาวเทียมถ่ายได้นะหรือแผนผังที่คณะกรรมการหรือ คนที่รู้จักโรงเรียนได้กระทำไว้ ได้ทำไว้เราก็สามารถสำรวจว่าตรงไหนคืออะไรอย่าลืมนะครับครูบอกว่าแผนที่และแผนผังด้านบนของแผนที่และแผนผังนั้นเป็นทิศทางอะไรฮะเป็นทิศเหนือเสมอนะครับ นะ ก็คือถ้าเราจะทำอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นแผนที่หรือแผนผังนะแผนผังนี่จะทำง่ายกว่าแผนที่เพราะว่าแผนผังนั้นเป็นการย่อขนาดเล็กๆของพื้นที่จำกัดไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นโรงเรียนเป็นชุมชน นะสิ่งเหล่านี้ครับ นักเรียนก็สามารถทำได้แต่ด้านบนของกระดาษต้องเป็นทิศอะไรฮะทิศเหนือนะครับโอเคสำหรับวันนี้เราทำความรู้จักกับเครื่องมือทางภูมิศาสตร์นะครับ และความหมายทางภูมิศาสตร์ไปแล้วว่าภูมิศาสตร์เนี่ยเป็นแขนงหนึ่งของวิทยาศาสตร์นะครับ นะ แต่เป็นสาระหนึ่งของวิชาสังคมนะครับที่เราต้องเรียนรู้ ลักษณะทางกายภาพ ของโลกนะครับพื้นผิวโลกว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนั่นเองและมีการแบ่งนะเขตแดนอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้ งานเล็กๆน้อยๆครับ ให้นักเรียนทำลงในสมุดนะครับวันนี้วันจันทร์ที่27นะก็ถือว่าจันทร์นี้เป็นจันทร์สุดท้ายนะครับ ของ ปีนี้แล้ว เราจะเจอกันในวิชาสังคมนะครับในปีหน้าเลยนะฮะ ปีหน้าเลย วันที่อะไรฮะวันที่3เราก็หยุดกันอีก3บวกอีก7ก็วันที่10เราเจอกันวันที่10ธันวาคม 2565นะครับซึ่ง คนที่มาเรียนโรงเรียนก็จะเจอครูสอนในห้องเรียนนะครับส่วนเรียนออนไลน์ก็จะเจอกันในนี่แหละครับในคลิปแบบนี้นะครับนะ ก็มีงานอะไรให้เหมือนเดิมครับคนที่อยู่โรงเรียนก็ได้งานแบบนี้เหมือนกันคนที่อยู่บ้านก็ทำงานแบบนี้เหมือนกันนะครับคือทุกคนต้องมีงานทำในแต่ละชั่วโมงนะครับเพื่อตอบโจทย์ตอบความรู้ตอบความเข้าใจเกี่ยวกับตัวชี้วัดหรือผลการเรียนรู้ที่นักเรียนได้รับความรู้ไปนั่นเองนะครับวันนี้ เป็นลักษณะของการสำรวจโรงเรียนและชุมชนครับถ้านักเรียนเนี่ย เข้าไปอยู่ในนักสำรวจนิดหนึ่ง ถ้านักเรียนเป็นนักสำรวจเนี่ย นักเรียนจะใช้เครื่องมือทางภูมิศาสตร์แบบใดที่ครูพูดไปไม่ว่าจะเป็นแผนผัง แผนที่ รูปภาพนักเรียนจะใช้อะไรไอ้3ตัวเนี้ยไอ้3อย่างเนี้ย นักเรียนจะใช้อะไรเพื่อที่จะสำรวจโรงเรียนเรา เพราะเหตุใด นักเรียนก็พูดมาเลยครับใช้รูปภาพเพราะอะไรล่ะ เราได้เห็นภาพจริงเราได้รู้ว่าสถานที่นั้นก็พูดไป นะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องพอแค่นี้เนาะพูดเยอะก็มากเยอะ นะตอนนี้ก็พูดเยอะไปแล้วนะครับก็น่าหลาย นาทีแล้วนะครับต้อง ขอบคุณ ผู้ปกครองทุกท่านนะครับแล้วก็นักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนออนไลน์นะครับคนที่เรียนออนไลน์ก็ตั้งใจเรียนต่อไปนะฮะแล้วคนที่มาเรียน onsite ที่โรงเรียนนะครับก็จะเจอกันในวันที่4นะ ก็จะเป็นวันที่4นี้ก็เป็นห้อง2นะเดี๋ยวครูก็จะเจอห้อง2นะครับ ห้อง6แล้วก็ห้อง3 นะเดี๋ยวเราก็จะเจอกันในรายวิชา สังคมศึกษากับประวัติศาสตร์นะครับ เราเจอกันปีหน้าเลยนะครับก็ ด้วย นะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะวันจันทร์สุดท้ายของปี นะพุทธศักราช 2564 แล้วก็ต้องกล่าวคำว่านะ สิ่งที่ไม่ดีอะไรก็ทิ้งมันไปในปีนี้ เช่นเดียวกันครับครูก็จะทิ้งสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายต่างๆทิ้งลงไปในปีนี้ปีใหม่เราจะเริ่มต้นใหม่ เราจะเป็นเด็กดีเป็นคนรับผิดชอบส่งงานตรงต่อเวลา นะครับ ขอฝากไว้ด้วย วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับแล้วก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ